หลังจากที่ทำตัว Data Table ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาทำตัว Login Logout กันนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำตั้งแต่แรกเลยนะ เราแค่ทำฟอร์มเขียนฟอร์มไปขึ้นมาตอนนี้นะ เราก็ไปที่โค้ดก่อนนะแล้วก็บวกไฟล์เข้ามาใหม่นะ ก็เป็น login dot php ขึ้นมา ก็ใช้ เอช ที เอ็ม แอล ห้า นะ ตั้งขึ้นมา โอเค คราวนี้เราก็ไปหาฟอร์มมานะ ฟอร์ม login นะ ก็ไปหาจาก Bootstrap เหมือนเดิมไปที่ Google นะ แล้วก็เข้าไปที่ Bootstrap ก็ใช้ Bootstrap ห้า เลยก็ได้นะ Bootstrap ห้า เลย แล้วก็ติดตั้ง ซี เอส เอส ติดตั้งสคริปต์อะไรให้เรียบร้อยนะ ก็ติดตั้ง ซี เอส เอส ก่อนนะ ซี เอส เอส ก็ติดตั้งก่อน head แล้วก็ต่อมาก็ติดตั้งตัวสคริปต์นะ ตัว เจ เอส ก็ไว้ข้างล่างสุดนะ ไว้ข้างล่างสุด ต่อมาเราก็ไปหา login นะ form form เนี่ย ฟอร์มก็มีเพียบเลย เราจะฟอร์มอันไหนนะ เราก็สร้างขึ้นมา แล้วก็ดัดแปลงแก้ไข หลังจากที่เราตกแต่งเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาโค้ดฟอร์มนะ ลงเข้ามาใส่นะ แล้วก็ลองเล่นดู ก็ไปที่เว็บนะ ลองเล่นดูนะ test นะ login นะก็จะเป็นแบบนี้นะหรือใครจะลอกโค้ดตามนี้เลยก็ได้นะ ลอกโค้ดตามนี้เลยก็ได้ แล้วแต่ ก็จะมีจุดตรงนิดนึงนะ ก็คือตรงปุ่มสุดท้ายนะ ก็คือปุ่ม cancel กับ login นะ พอ login ก็เป็น button นะ type submit